สวัสดีค่ะ พี่ฟีด้านะคะ จากสาขาเทคโนโลยีการอาหาร สำหรับน้องๆ คนไหนที่สนใจสาขาเทคโนโลยีการอาหารนะคะ น้องๆ จะได้รับความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรมสมัยใหม่ เพื่อแปรรูปผลิตภัณฑ์อาหารในระดับอุตสาหกรรมค่ะ ทำให้สามารถวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารในรูปแบบใหม่ เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณค่าทางโภชนาการ ปลอดภัย เป็นไปตามมาตรฐานและกฎหมายอาหารที่เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา และตรงตามความต้องการของผู้บริโภคในยุคปัจจุบัน รวมทั้งได้ฝึกฝนให้เป็นนักคิด นักแก้ไขปัญหา และมีทักษะความเป็นผู้ประกอบการอีกด้วย แล้วน้องๆสงสัยไหมคะว่าจบไปแล้วสามารถทำงานอะไรได้บ้าง พี่มีคำตอบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนักเทคโนโลยีการอาหารในการผลิตอาหาร ในตำแหน่งผู้ควบคุมการผลิต ผู้ตรวจสอบคุณภาพและประกันคุณภาพ ผู้คิดค้นพัฒนาผลิตภัณฑ์ และนักกฎหมายอาหาร นักวิจัยอาหารในหน่วยงานภาครัฐและเอกชน เช่น สถาบันอาหาร สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ศูนย์วิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหาร เป็นต้น ตัวแทนจำหน่ายวัตถุดิบ วัตถุเจือปนอาหาร และเครื่องจักรการผลิต นักโภชนาการในโรงพยาบาล ฟิตเนส และสถานเสริมความงามค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ น้องๆที่สนใจอย่าลืมมาสมัครเยอะๆนะคะ พวกพี่ๆ FT รออยู่นะคะ ชีวิตดีๆ เริ่มต้นที่อาหารนะคะ